Search ข้าวมันไก่หน้าโจรเข้าไปหน้าเพจ Facebook พี่กายการขายข้าวมันไก่แล้วมีคนตาม สามหมื่นสี่พันคือเยอะมากไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
แล้วอันนั้นคือ peak แล้วใช่ไหมยัง เลื่อนไปดู
อืม
นางอัปเดตทุกวันว่าวันนี้ข้าวมันไก่หมดข้าวมันไก่หมดเวลาที่หนูดูข้าวมันไก่หมดคือ
สิบโมง
สิบโมงกว่าแม่จ๋าร้านเปิดมากี่ปีแล้วจ๊ะแม่จ๋า
ที่สี่เนี่ยค่ะ
หึ
เพิ่งสี่ปีเองเหรอ
ตรงนู้นอยู่ที่บ้านก่อนตอนแรกจะอยู่ที่บ้านก่อน
อืม
แล้วก็อันนี้เพิ่งมายังไม่ถึงครึ่งปี สูตรของลูกเอง
ทำเองอะไรเองคิดเอง
ค่ะสูตรข้าวสูตรน้ำจิ้มไก่ต้มเริ่มเริ่มขายแปดโมงนะ ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่เก้าโมงครึ่งถึงสิบโมงหมดแล้ว
ได้อย่างวันธรรมดาอย่างเงี้ยครับ
วันธรรมดานี่อย่างช้าสิบโมงครึ่งค่ะลูก
อืมแล้วมันต่างอะไรกับเสาร์อาทิตย์เดียว คือที่นี่เขาไม่มีอกนะเขาจะเน้นเป็นสะโพกกับน่องแล้วจะบอกให้ว่าทำไมเพราะเขาต้องการให้มันนุ่มอกมันแข็งแต่บางคนก็ชอบแบบฮารุชอบ อื้อหือ นุ่มมาก เหมือนยังไม่ได้เคี้ยวเลยกลืนไปแล้วเนี่ย
เขาสามารถทำได้ยังไงกับการเปิดแค่สี่ปีแล้วเขาได้มิชลิน
ทุกอย่างอะดูนุ่มไปหมดอะดูตับดิ
นุ่มมาก
อื้อหือ ปกติเรากินตับไก่มันจะแข็งเขาทำให้ตับไก่เนี่ยมันนุ่มเหมือนตับห่านได้เลยอะเราไม่เคยกินข้าวมันไก่ต้มร้านไหนที่มันนุ่มขนาดนี้
ใจไก่ ยังไม่เจอร้านไหนนุ่มขนาดนี้ข้าวมันกับไก่นางชนะแบบทุกอย่าง